สวัสดีครับท่านผู้ชม เรื่องราวความรักสองฝั่งโขงนะครับ คลิปนี้ก็เบิ่งเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะครับ เพราะว่ามีสาวลาวเปิดใจเมื่อคืนไลน์มาบอกผมว่า อ้ายซอยขายสินค้าให้น้องแน่นะครับ สำหรับหนุ่มสูงวัยไทย สินค้าเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศนะครับ ยาแบบปลุกเซ็กปลุกหยังนะครับเนาะ ตามสไตล์ของสาวลาว เขาขายกันในออนไลน์นะครับเนาะ น้องก็บอกว่าบ่มีเงินหมุน อ้ายซอยประชาสัมพันธ์ให้น้องแน่ ถ้าหนุ่มสูงวัยไทยคนใดจะมาเที่ยวกลางคืนของ สปป.ลาวนะครับ เที่ยวราตรีนะครับ นี่ คือนี่ก็คือรูปของสาวนางลิงนะครับ ผมเอามาให้เบิ่งทางหลังนะครับ ทางหน้าเบิ่งบ่ได้ เพราะว่าหนุ่มไทยสูงวัยไปเที่ยวมื้อคืนนี่ครับ เพิ่นส่งมา ก็น้องก็หน้าตาน่ารักนะครับ ทางหน้า แต่ว่าผมไปเบิ่งแค่ทางหลัง เด็กน้อยอายุ 10 กว่าปีต้นๆ นะครับ สำหรับสูงวัยไทยที่เขาไปเที่ยว สปป.ในยามค่ำคืนนะครับนะ คือผมนำเสนอหลายๆ คลิปแล้ว ถ้าคนใดรับน้องพวกนางลิงนางหยังได้ เอามาเป็นภรรยา มันก็ง่ายกว่าที่หาสาวเปิดใจหรือหาสาวบ้านๆ เนาะครับ น้องพวกนี้ก็มาทำงานเพราะความยากจน เฮาก็บ่เว้าไปมากมาย กลัวมันดราม่านะครับนะ เพราะว่าช่องผมบ่แม่นช่องหาคู่ แต่ว่าแนะนำให้หนุ่มสูงวัยไทยทั้งหลายที่มักสาวลาว อยากได้สาวลาวมาเป็นเมีย คือสาววัยทีนรุ่นลูกๆ นี่นะครับ อายุ 10 ปลายปีนะครับ 20 ปีต้นๆ ก็มีนะครับนะ ไปเลือกเบิ่งเลือกหาครับ นี่น้องเขาหน้าตาน่ารักขาวจั๊วะนะครับ เวลาเปิดไฟนอน เวลากลางคืนนี่ นอนหงายนี่ ส่วนเว้าส่วนนู่น ทำให้หนุ่มไทยสูงวัยหัวใจวายได้นะครับนะ เพราะว่าน้องเขาหน้าตาน่ารักหลายๆ คนนะครับ สำหรับมักแนวนี้นะครับนะ ผมดูเรื่องใดก็ผมไปมื้อวานมากลับมานะครับ แต่ก็มีหนุ่มไทยไป บ่ทันได้กลับมาก็หลายคนนะครับ ไปเที่ยวแบบนี้นะครับนะ เขารู้จักสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนะ บางคนก็นึกถึง เอ้ย ไม่กลัวโรคกลัวภัย ที่ไหนมันก็มีหมดแหละครับ โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเฮาเที่ยวมีสติมันก็บ่มีปัญหา เฮาก็เลือกเบิ่งเลือกดูเอานะครับ เพราะว่ามันมีหลากหลายคนให้เลือกนะครับ ก็มีน้องหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่หาเมียแบบนี้ หาความสุขชั่วคราวบ่ผูกพันก็ไปได้ครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าเรื่องนะครับ เรื่องน้องนัวหนูนี่ให้ผมขายยาปลุกเซ็กซอยนะครับเนาะ ก็กล่องละ 300 บาทนะครับ ก็คลิปนี้เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินได้นะครับ อาจจะมีสาระ แต่ว่าก็สำหรับวัยที่ 50 60 ก็สมรรถภาพทางเพศก็อาจจะเสื่อมถอยนะครับ บางคนก็ใช้กระตุ้นนะครับ มันก็หลากหลายยี่ห้อหลายๆ ชนิด ก็มี อย. นะครับนะ ก็สั่งมาจากไทยแหละครับ แต่ว่าตัวใดมันใช้ได้ผลน้องเขาก็แนะนำมานะครับ เพราะว่ามีหนุ่มสูงวัยไทยหลายๆ ท่านแวะเวียนไปซื้อนำน้องเขานะครับ น้องเขาก็ต้องการหมุนเงิน ทักทายมาหาผม อ้ายผมหาซื้อบ่ ส่วนหลายผมก็กินกาแฟของผมนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็เป็นสมุนไพรแบบอีกแบบหนึ่งครับ บ่มีผลต่อร่างกายนะครับ มันก็มี อย. นะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มสูงวัยไทยคนใดสนใจก็ทักทายน้องนวลตาไปได้ครับเนาะ ผมก็ประชาสัมพันธ์ให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับหนุ่มสูงวัยไทยคนใดจะไปมักม่วนมักสนุกชั่วคราวใน สปป.ลาว ก็ทักทายหาเฟซบุ๊กน้องนวลตาได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะ หรือเจ๊นวลตาเป็นภาษาลาวนะครับ ในราคากล่องละ 300 ก็ใช้ได้หลายเทื่ออยู่ครับ บำรุงร่างกาย หรือมีหลายหลายชนิด ผมก็เห็นแอดฝั่ง สปป. เพื่อนบ้านเฮาก็ขายกาแฟ ขายยาสมุนไพร ขายยาเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศทางร่างกายของผู้เฒ่าก็หลายคนอยู่ครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะ เลยมาประชาสัมพันธ์ให้น้องเขานะครับ น้องเขาก็ไลน์มาแซวผมเมื่อคืนนี่ หาลูกค้าซอยแหน่นะครับ เขาก็มาทำงานในไทยแล้วได้เดือนกว่าๆ เพิ่งกลับบ้าน มันก็บ่มีงานทำนะครับ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงลูกน้อยนะครับเนาะ จะคอยหาเงินนำหนุ่มไทยส่งเสีย มันเขาก็รู้กันแล้วนะครับ สาวลาวเปิดใจก็ต้องการได้เงินนะครับนะ บ่ได้เนื้อตัวเขาดอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปลักข้ามโขงของเฮฟวี่ก็ไป บางครั้งก็ไปขัดผลประโยชน์ของสาวลาวเปิดใจอยู่นะครับนะ บางคนก็โทรมาฮ้ายผมด่าผมอยู่ เว้าเฮ็ดหยังนะครับนะ เขาเปิดใจก็เปิดใจไปก็บ่มีปัญหาหรอกครับ ผมก็บ่ได้ขัดผลประโยชน์ของไผนะครับ ผมก็ตักเตือนดึงสติหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวนะครับ บ่ให้โอนไวซื่อๆ ครับนะ ถ้าคุยกันเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน โอนให้เงินน้องๆ เขาใช้ด้วยความเสน่หาบ่มีปัญหาครับ แต่ว่าคันสิหลอกต้มกันเอาเงินหมื่นเงินแสนกันนี่ โอ้ ผมก็ต้องดึงสติกันอยู่นะครับเนาะ อันนี้บ่แม่นเว้าพื้นเว้าขวัญเลยครับ คือว่าดึงสติกันนะครับ ให้ระมัดระวังในการโอนเงินครับ ดูแลเดือนละ 1,500 เดือนละ 500 เดือนละค่าน้ำค่าไฟเดือนละ 1,000 เนี่ยมันก็เหมาะสมนะครับ ถึงเฮาสิบ่ได้แตะเนื้อต้องตัวเขานะครับนะ ผมก็จ่ายครับเดือนละ 1,000 นะครับนะ ก็บ่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของลักสองโขงก็มีหลายเรื่องที่นำเสนอนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แนะนำกันไปนะครับ สำหรับหนุ่มสูงวัยไทย บางคนร่างกายสมรรถภาพบ่ไหวอีหลีนะครับ ต้องใส่แนวกระตุ้น แต่ว่าคันไปใส่แนวกระตุ้นที่บ่ถืกหลักอนามัย บ่ถืกกับ อย. เนี่ย มันก็จะสุขภาพร่างกายเฮาก็ทรุดโทรม มันก็จะแพ้ยาดื้อยาได้เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาจะกินหลากหลายนะครับ กินที่มีความเชื่อถือได้นะครับ กินที่เคย หนุ่มไทยหลายๆ คนหรือหนุ่มนอกหลายๆ คนเคยกินนะครับ ราคาถูกแต่มันแบบบ่มีผลข้างเคียงนะครับ กล่องละ 300 นะครับ ขนาดกาแฟผมก็กล่องละ 630 พุ้นละครับนะ ก็มีหนุ่มไทยหลายๆ ท่านส่งเงินมา 1,000 ให้ทิปผมพร้อม ให้ค่าส่งผมพร้อม ผมก็เหลือ 100 กว่าบาทนะครับนะ ก็ซื้อกาแฟฝากไปให้หนุ่มไทยสูงวัยหลายๆ คน ก็ฝาดเมียแหน่ ฝาดกิ๊กฝาดเกิ๊กแหน่ ก็ โอ้ เฮฟวี่ดีๆ กันนะครับนะ คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอเรื่องราว ผู้ใดอยากไปเที่ยว มักแบบนี้ แอบเมียไปเที่ยว หรือผู้ใดโสดบ่มีพันธะก็ไปเที่ยวแบบนั้นได้นะครับนะ ถ้า สาวสวิตเตอร์ในไทยมันราคาสูง 2,500 3,000 ก็ไปเที่ยวสาวประเทศเพื่อนบ้านเฮาได้นะครับ น้องคนนี้ก็หลัก 500 นะครับนะ ก็ประมาณ 300,000 กีบนะครับนะ หนุ่มไทยหลายๆคนก็ไปแบบนี้เลยครับ คืนหนึ่งก็สามคนสี่คนนะครับ นำไป กลางเว็นก็สองนะ กลางคืนก็สองนะครับ สำหรับคนที่มีสมรรถภาพสูงแข็งแรงร่างกายนะครับเนาะ ก็ฮึกเหิมไปแต่ละเทื่อก็เอาให้คุ้มนะครับเนาะ เลือกเอานะครับ แล้วแต่วัย ผู้ใดมักขาวมักดำมักเตี้ยสูงจ่อยอวบมีให้เบิดแหละครับเนาะ อันนี้บ่เป็นประชาสัมพันธ์ในเรื่องแบบนี้นะครับ คือเว้าให้ฟังนะครับ การเที่ยวกลางคืนราตรีต้องรับให้ได้นะครับนะ บ่แม่นประชาสัมพันธ์ที่แนวบ่นั่นเลยครับ ทุกคนมันต้องยอมรับความต้องการทางเพศมันต้องมีนะครับนะ เป็นปัจจัยห้าไปแล้วนะครับ เราต้องยอมรับให้ได้นะครับ ขนาดสายเหลืองก็ยังแบบนี้นะครับนะ ก็ยังผิดศีลนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของรักสองโขงเฮานำเสนอหลายๆแง่มุมนะครับ บางคนก็บ่รู้ว่ามันมีแบบใดนะครับ ในประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับนะ บางคนก็กลัวบ่กล้าเข้าไป หาว่าเขาเป็นประเทศปกครองแตกต่างกับเฮานะครับ ถ้าบ่ลองบ่รู้นะครับนะ ถ้าไปแล้วจะติดใจ แต่ละที่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละหม่องแต่ละประเทศมันมีดีอันใดอันหนึ่งแตกต่างกับบ้านเฮานะครับ เฮาต้องไปศึกษา แนวใดดีๆเฮาก็เลือก แนวใดบ่ดีเฮาก็บ่เลือกนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของมาซอยน้องอดีตสาวเปิดใจน้องนตาขายสินค้านี่ก็นี่นะครับ โทรทักน้องเขาเบิ่งนะครับเนาะ หรือทักทายมาทางผมก็ได้ ผมก็จะบอกน้องเขาให้ว่า แอดไลน์หัวหน้าแน่ เพิ่นต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับเนาะ ดังนั้นเรื่องราวของรักสองฝั่งโขงนี่ก็ ถ้าหนุ่มไทยสูงวัยคนใดเข้าไปหาสาวแฟนตัวเองหรือสาวลาวเปิดใจหรือสาวลาวบ้านๆ คันอกหักบ่สมหวังก็ไปเที่ยวสาวนั่งดริงก์แบบนี้แหละครับ นำคาราโอเกะ นำผับนำบาร์นะครับนะ ถ้ารับน้องเขาได้ก็ชักชวนมาเป็นภรรยาก็หลายคนอยู่นะครับ แถวนครพนม แถวมุกดาหารนี่ เขาข้ามไปนี่ก็ไปนั่งกินนั่งดริงก์ก็ เฮาอายุหลาย 50 60 น้องเขา 10 กว่า 17 18 ชักชวนเขามาเป็นภรรยาก็หลายคู่อยู่ครับเนาะ หลายคู่จริงๆนะครับ รับได้ คือน้องเขาก็ผ่านชายมาก็ 10 กว่า 20 หรือ 10 กว่าต้นๆนี่ก็มาเป็น แต่ยังบ่มีลูกมีหยังก็น่าจะเป็นภรรยาได้เนาะครับเนาะ บ่มีไผรู้ไผเห็นเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็นี่แหละครับ เมื่อมีคนน่ารักหลายนะครับ ไปแบบนี้มันก็จะสมหวังหลายนะครับนะ บ่ผิดหวัง คือจั่งโชว์ในออนไลน์หากันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ก็นี่แหละครับ เรื่องน้องเขาอยากหาคนซื้อสินค้าซอยนะครับ เขาต้องการหมูเนือน เขาไลน์มาบอกผมนะครับเนาะ หาหนุ่มไทยสูงวัยซื้อสินค้าซอยแหน่อ้าย ประชาสัมพันธ์ให้แหน่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็บ่ได้มีสาระหยังหรอกครับ สาระก็คือ ผู้ใดบ่มีความต้องการทางเพศ สมรรถภาพเสื่อมถอยก็หาแนวกระตุ้นได้นะครับ สำหรับคนจะไปเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านเฮา ผู้ใดมักเที่ยวแบบนี้ก็นี่แหละครับ ตัวอย่างน้องๆ เอาภาพหันหลังไปเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเอาทางหน้าเบิ่งมันก็อาจจะประจงประจานน้องเขานะครับ มีแต่รุ่นนี้นะครับ นั่งดื่มนั่งคาราโอเกะนะครับเนาะ ไปเลือกเบิ่งเลือกหาเอานะครับนะ คลิปนี้บ่แม่นชักชวนไปในทางที่บ่ดีนะครับนะ ผมประชาสัมพันธ์เรื่องขายยา สินค้ายาเกี่ยวกับสมรรถเพศให้น้องๆ เขาตามที่น้องๆ เขาไลน์มาบอกว่าซอยประชาสัมพันธ์กันแน่เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องมนุษย์บนโลกเฮาเนี่ยบ่เกิน 100 ปีนะครับนะ หาความสุขให้ตัวเองซะนะครับนะ อย่าดราม่ากันนะครับ บ่มีปัญหานะครับนะ สวัสดีครับ